สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Chapter 4 กับการรีวิวร้านค้าเกม Fortnite ประจำวันที่ 31 พฤษภาคม เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ในวันที่ผ่านมาได้ซื้อได้เหมาอะไรกันไป คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ครับ เราจะไปดูว่าในร้านค้า item shop นั้น มีอะไรมาขายน่าซื้อน่าสนใจกันบ้าง สินค้าที่มาขายในวันนี้นะครับก็จะมีในส่วนของ bundle ใหม่ที่จัดเซตใหม่ครับมาขายแล้วก็ตัวละครเก่าๆที่วนกลับมาขายครับเดี๋ยวชิ้นไหนที่วนกลับมาขายบ่อยผมจะไปเร็วเหมือนเดิมนะครับเริ่มกันที่ bundle ที่มาใหม่วันนี้ครับ bundle แรกกันเลย ราคา 2,000 V-buck ครับได้ 1 ตัวละคร 1 เครื่องร่อน 1 emote แล้วก็ 1 ที่ขุดครับต้องบอกกันว่าตัวละครตัวเนี้ยวนมาค่อนข้างบ่อยครับและอย่างเป็นประจำแต่ว่าตัวเครื่องร่อนเนี่ย 1,000 กว่าวันวนมาครั้งครับ emote 800 กว่าวันที่ขุด 600 กว่าวันหมายความว่าแค่ตัวละครนะครับที่เราเห็นบ่อยๆแต่ว่าชิ้นอื่นเป็นของ rare มากๆครับตัวละครออกแบบมาโดดเด่นดีครับตัวชุดเน้นเป็นสีแดงทั้งกางเกงและเสื้อตัวทรงผมนั้นเป็นสีชมพูครับเป็นทรงผมที่มีเอกลักษณ์มากๆตัวละครเป็นตัวละครผู้หญิงนะครับสนับเข่าถือว่าเป็นเอกลักษณ์ด้วย เครื่องร่อนครับ 1,000 กว่าวันตัวเครื่องร่อนเนี่ยโดดเด่นที่บริเวณผ้าใบที่คล้ายๆฟ้าผ่าสีม่วงครับแต่ว่าการออกแบบโดยรวมแล้วเป็นเครื่องร่อนมาตรฐานนะครับมาจากซีซั่น1สำหรับผมนะถ้าไม่เอาความ rare ผมมองว่าเฉยๆครับ ตัว emote ครับ emote 800 กว่าวันถือว่าเป็นเพลงที่ค่อนข้างโอเคนะท่าเต้นถือว่าดูเพลินๆเลยครับใช้ได้นะสำหรับ emote นี้ครับ ที่ขุดครับ เสียงค่อนข้างที่จะเบา เอฟเฟกต์กระจายสีชมพูครับผมรู้สึกว่าเฉยๆนะจริงๆถามว่าในราคา 2,000 V-buck เนี่ยคุ้มค่าไหมถ้าเกิดมองว่าเราได้ของ rare 3 ชิ้นผมก็ว่าโอเคนะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าทุกชิ้นเนี่ยวนมาค่อนข้างบ่อยครับผมมองว่า bundle เนี่ยเฉยๆในส่วนของขายแยกก็มีนะครับตัวละคร 1,200 V-buck ที่ขุด 500 emote 500 ครับเครื่องร่อน 1,200 V-buck เครื่องร่อนแพงมากถ้าเกิดอยากเก็บพวกของหายากครับราคา 2,000 V-buck ก็ถือว่าโอเคแต่ถ้าเกิดใครมีงบอย่างจำกัดครับผมมองว่า bundle นี้ยังเฉยๆนะครับ ในส่วนต่อมาครับก็มีสินค้าที่วนกลับมาขายค่อนข้างบ่อยทุกชิ้นเลยก็ว่าได้ครับเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลย Red Knight ครับ Legendary จากซีซั่น1ตัวละครตัวนี้เป็น original ของตัวละคร Red Knight นะครับตัวละครนี้ถูกไปอยู่ในหลายๆซีรีส์ครับเช่น Dark Series ตัวละครออกแบบมาค่อนข้างดีครับโดดเด่นเลยคือกระเป๋าหลังของเขาครับเป็นโล่ที่สามารถใส่ได้กับหลากหลายตัวละครตัวละครเป็นตัวละครผู้หญิงนะครับใส่ชุดเกราะตัวละครที่เป็นตัวละครผู้ชายเนี่ยอยู่ใน Battle Pass นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ไม่ทันตัวละครผู้ชายครับซื้อตัวละครตัวนี้ก็ได้ผมมองว่าในราคา 2,000 V-buck เนี่ยเป็นราคามาตรฐานของ Legendary นะครับใครอยากได้แบบ original ของ Red Knight ตัวละครตัวนี้เลยครับ ที่ขุดของเขาครับ ที่ขุดผมมองว่าเฉยๆนะเสียงค่อนข้างเบาครับเป็นการจับ2มือ 800 V-buck ผมมองว่าราคาแรง Bundle ราคา 2,400 V-buck ครับ ได้ 2 ตัวละคร 2 กระเป๋าหลัง 1 เครื่องร่อน แล้วก็ 1 ที่ขุด bundle นี้วนมาค่อนข้างบ่อยนะครับ ตัวละครผู้หญิงเนี่ยจะมีการปรับแต่งที่ค่อนข้างเยอะครับ ถึง 4 สไตล์เลย ในสไตล์แรกจะเน้นสีส้มครับ แล้วก็กางเกงสีดำ บริเวณหน้ากากด้านบนเนี่ยจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ค่อนข้างสวยเลย อีกอันนึงจะถอดหน้ากากออกครับ ตัวละครหน้าตาน่ารักนะ ดูสวยดีครับ ในสไตล์ที่ 3 ครับ ตัวหมวกและตัวชุดจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงครับ แต่กางเกงยังเป็นสีดำเหมือนเดิมนะ ค่อนข้างที่จะโอเคครับกับตัวสีที่เปลี่ยนไป อีกสไตล์นึงครับ สไตล์สุดท้ายจะเป็นการถอดหน้ากากหรือว่าหมวกออกก็ถือว่าโอเคครับ หน้าตาก็ยังสวยเหมือนเดิม ตัวกระเป๋าหลังครับ กระเป๋าหลังเนี่ยถูกออกแบบมาให้เป็นปีกที่ดูแข็งๆครับ เหมือนรูปปั้น ผมว่าเฉยๆนะ มีสีส้มและสีม่วงครับ ผมคิดว่าใส่ได้ไม่ค่อยหลากหลายสักเท่าไหร่ครับ น่าจะให้ใส่กับตัวละครตัวนี้เท่านั้น ตัวเครื่องร่อนครับ ถูกออกแบบมาให้คล้ายกับตัวประตูของสถานที่โบราณ เสียงเหมือนตอนหินเลื่อนครับ ถูกออกแบบมาค่อนข้างดี แต่ว่าค่อนข้างเล็กไปหน่อยครับ เป็นการโหนด้านล่าง ตัวละครผู้ชายครับ ตัวละครผู้ชายเนี่ยมีทั้งหมด 2 สไตล์นะครับ ตัวละครผู้ชายจะไม่เปิดหน้านะ จะใส่หน้ากากคล้ายกับรูปปั้นเอาไว้ครับ ตัวละครเสื้อเนี่ยเน้นเป็นสีเขียว รวมถึงรองเท้าด้วยครับ หน้ากาก แต่ว่าบริเวณตัวเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ ใส่ฮู้ด อีกสไตล์หนึ่งผมมองว่าโดดเด่นกว่าจะเน้นสีม่วงครับ บริเวณฟันของหน้ากากแล้วก็ตัวลูกตาครับจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้า ตัวชุดสวยขึ้นนะครับ เมื่อเปลี่ยนเป็นสีม่วง แต่ก็ยังคงใส่ฮู้ดเหมือนเดิม ปกปิดใบหน้าเหมือนเดิมครับ กระเป๋าหลังของเขาจะเป็นเหมือนหัวรูปปั้นครับมี 2 สไตล์ สีส้ม ตาสีม่วงครับ แล้วก็สีม่วง ตาสีฟ้าครับ เวลาวิ่งลิ้นจะขยับด้วยนะครับ เขาค่อนข้างที่จะใส่รายละเอียดได้ดี สุดท้ายครับ เป็นที่ขุด ที่ขุดเนี่ย ถูกออกแบบมาให้คล้ายกับตัวของรูปปั้นครับ แล้วก็เสียเอฟเฟกต์เนี่ยเหมือนอิฐบล็อก เอฟเฟกต์กระจายเฉยๆครับ ราคา 2,400 V-buck ถามว่าราคาแรงไหม ผมมองว่าราคาค่อนข้างแรงนะ จุดโดดเด่นของชุดนี้คงเป็นคนที่ชอบพวกรูปปั้นสถานที่โบราณทำนองนี้ครับ ถ้าเกิดไม่ชอบ bundle นี้จะข้ามไปก็ได้นะ เพราะว่าวนมาค่อนข้างบ่อยครับ ขายแยกก็มีนะครับ ตัวละคร 1,200 V-buck ทั้งตัวละครผู้ชายและผู้หญิงเลย เครื่องร่อน 800 ครับ ที่ขุด 800 ในส่วนนี้ผมต้องให้กับ Red Knight ครับ โดดเด่นกว่าแม้ว่าจะราคา 2,000 V-buck แต่ก็ยังเห็นทุกวันนี้คนก็ยังใส่วิ่งเล่นกันอยู่นะครับ ถือว่าเป็นชุดที่มีเอกลักษณ์มากๆ Daily Item ครับ ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นสินค้าที่วนกลับมาขายค่อนข้างบ่อย เริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยครับ ตัวละครราคา 1,200 V-buck กับตำรวจสาวที่ไม่ยอมใส่รองเท้าครับ ตัวละครค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะ ผมคิดว่าถ้าเกิดเพิ่มสไตล์ที่ไม่เปื้อะเปื้อนน่ะ น่าจะเป็นเอกลักษณ์กว่านี้ครับ เช่นใส่รองเท้าหรือว่าผิวของเขาไม่เปื้อะเปื้อนน่ะ จะค่อนข้างคุ้มเลยครับกับราคา 1,200 V-buck ตัวกระเป๋าหลังของเขาเนี่ยเป็นปืนที่ติดสกอตเทปอยู่ด้านหลังนะครับ ผมคิดว่าเฉยๆ แต่ว่าตัวละครเนี่ยถือว่าออกแบบมาดี ไม่ใส่รองเท้าเลยครับ คือเอกลักษณ์ของเธอราคา 1,200 V-buck มองดูแล้วคล้ายๆลอล่าคอฟเหมือนกันนะ ตัวละครราคา 1,200 V-buck ครับ เป็นตัวละครผู้หญิงถูกใส่ชุดแบบ original ของ Fortnite ครับ คือรองเท้าบูทสูงสนับเข่าข้างเดียว โดดเด่นที่บริเวณส่วนหัวครับ ที่ใส่คล้ายกับตัวแว่นเอาไว้ ผมคิดว่าราคา 1,200 V-buck เนี่ยแพงนะ ไม่มีกระเป๋าหลังไม่มีสไตล์ด้วยครับ อันนี้แพง 4 in in ครับ อันนี้ก็เป็นมีมของ Fortnite ช่วงหนึ่งเนาะ กับการเป่าแซกโซโฟนครับ เพลงเพราะท่าเต้นเป็นเอกลักษณ์ครับ ราคา 800 V-buck ถือว่าไม่แพงเลย <laughs> จิตสงบนิ่งครับ ราคา 200 V-buck เป็นการกดใช้ครั้งเดียวนะครับ และยืนรอตลอดเลย มีเสียงเหมือนทำสมาธิตลอดเวลาด้วยครับ โอเคอยู่นะ เล่นกับมือตัวเองครับ <laughs> ราคา 500 V-buck ใช้ได้ครับ จังหวะและท่าเต้นถือว่าโอเคเลยเป็นไง เป็นการกดครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ใช้ตลอดเลย ถือว่าใช้ได้ครับ Emote ราคา 200 V-buck ครับ ผมคิดว่าท่าเต้นอันนี้คุ้มค่าเลยนะ กดใช้ครั้งเดียวแล้วก็ดีดนิ้วอย่างเงี้ยไปเรื่อยครับ เพลงก็ดูฟังเพราะดีครับ ใช้ได้เลยครับ ในส่วนของ Daily Item ครับ ถ้าจะให้อวยนะ ผมขออวยเป็น Emote แล้วกันครับ แซกโซโฟนครับ <laughs> อันนี้เลย 800 V-buck ครับ คุ้มค่าครับ ในส่วนอื่นๆก็ยังอยู่นะครับ เห็นเขาบอกว่าตัว Omega Knight Level Up Quest Pack กำลังจะไปแล้วนะ ใครที่ยังไม่ได้ซื้อและอยาก boost level ผมแนะนำเลยครับ คลิปเก่าๆ ผมเคยรีวิวไว้แล้ว ราคาเพียงแค่ 1,200 V-buck เอง ได้ boost อีก 28 เลเวล คุ้มสุดคุ้มครับ แล้วก็อีก bundle หนึ่งของ More Offer ครับ ที่วนมาค่อนข้างบ่อยนะกับชุดนักกีฬากอล์ฟครับ ตัว bundle เนี่ยประกอบไปด้วย 5 ตัวละครนะครับ 1 ที่ขุด 1 กระเป๋าหลังราคา 2,500 V-buck ตัวละครเนี่ยเหมือนกันหมดเลยครับ บริเวณชุดแตกต่างกันที่ใบหน้าทรงผมและก็สีผิวครับ ยกตัวอย่างแค่ตัวละครคนเดียวก็พอเนาะ ตัวละครสามารถปรับแต่งได้ 3 ส่วนครับ ส่วนแรกคือสีเสื้อกางเกงและหมวกครับ รองเท้าด้วยนะ ก็จะเปลี่ยนจากสีฟ้าครับ ขาวเป็นสีเหลืองดำแล้วก็ขาวครับ ค่อนข้างที่จะสวยนะ ใส่หมวกครับ ถอดหมวก รวมถึงใส่แว่น ถอดแว่นครับ สามารถปรับแต่งได้ 3 ส่วนแบบนี้เลย ทุกตัวละครเลยนะครับ ที่ขุดครับ ที่ขุดเนี่ยมีทั้งหมด 4 สไตล์เป็นไม้กอล์ฟแต่ละระดับในการตีนะครับ ก็ใครที่มีความรู้คอมเมนต์ด้านล่างได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์แรกครับ เสียงถือว่าแน่นนะครับ สไตล์ที่ 2 เสียงแปลกไปครับ แน่นขึ้นครับ สไตล์ที่ 3 คล้ายๆเดิมครับ อันสุดท้ายก็คล้ายๆกันครับ ผมว่ามันจะมีอันที่แปลกอันนึง แล้วก็อันที่คล้ายกัน 3 อันครับ ก็ถือว่าโอเคนะ กระเป๋าหลังครับ กระเป๋าหลังจะเป็นตัวถุงก๊อฟครับ ถุงก๊อฟเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ 2 สไตล์เป็นสีขาวแล้วก็น้ำเงิน อีกอันนึงจะเป็นสีส้มแล้วก็ขาวครับ ถือว่าโอเคนะ ใส่คู่กับตัวละครได้อย่างดีครับ ราคา 2,500 บัคถามว่าน่าซื้อไหม ถ้าเกิดมองว่าอยากได้ที่ขุดและกระเป๋าด้วยเนี่ย ผมมองว่าราคาโอเคนะ 2,500 บัคแต่ถ้าใครอยากได้แค่ตัวละครครับ ไปซื้อแยกก็ได้ครับ ตัวละครเพียงแค่ 800 V-buck ครับ ที่ขุด 800 แล้วก็กระเป๋าหลัง 200 ครับ ก็แนะนำว่าซื้อตัวละครคนเดียวก็ได้ครับ ที่ขุดก็น่าสนใจนะ หรือจะซื้อที่ขุดอย่างเดียวก็ได้ครับ ตัว bundle อาจจะดูเยอะไปหน่อยครับสำหรับตัวละครตั้ง 5 ตัวละครเนี่ย แต่ก็ถือว่าเป็นที่ขุดและชุดที่ค่อนข้างคุ้มอยู่นะ ชุด original ครับของตัวละคร Fortnite ที่ถูกปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็ยังอยู่แบ่งเป็น bundle ละ 4 ตัวละครครับ ตัวละครผู้หญิง 2,000 V-buck ตัวละครผู้ชาย 2,000 V-buck อันนี้ผมก็รีวิวให้แล้วไปดูย้อนหลังได้ครับ Obi-wan kenobi bundle ครับ จาก Star Wars Series ใครที่ไปดูซีรีส์มา ใครที่เป็นแฟนคลับ Star Wars ห้ามพลาดนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ส่วนตัวแล้วผมไปใส่ไปเล่นมาก็รู้สึกว่าคุ้มค่านะ ทั้ง loading screen เครื่องร่อนหรือตัวละครก็ตามครับ Master Chief ครับจาก Halo Series อันนี้ผมไปใส่แล้วก็ค่อนข้างคุ้มนะ ราคาแรงก็จริงครับ แต่เก็บรายละเอียดได้ดีมาก Gears of War Bundle ครับก็ยังอยู่ สุดท้ายครับ Special Offer Bundle ครับ Magma Master Pack Lava Legend Pack Double Agent อุปกรณ์ของ Double Agent ครับ แล้วก็ Mecha Pop Pack ก็ยังอยู่สำหรับวันนี้ครับ อย่าลืมใส่โค้ด 04CHAPTER ด้วยไม่ว่าซื้อสินค้าอะไรก็ตามในเกม Fortnite ครับ รวมถึง Epic Store ด้วย เพื่อเป็นการสนับสนุนให้ผมทำคอนเทนต์แบบนี้ต่อไป เจอกันอีกทีพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ